โอเค เอาลูกอ่ะ เปิดครับ อ้ำ อุ้ย เสียขาด <laughs> เสียขาด โอเค โอเค เดี๋ยวพ่อใส่ให้ใหม่นะลูกหลานเนาะ น้องคิวมากินข้าวครับ มาเลย มาเลย มีความสุขกับการทำให้ลูกกินครับ ครับผม ไข่ทองคำหมดแล้ว โอเค กินลูกละ พ่อป้อน
ลูกกินไข่หมดแล้ว
พี่กินไข่หมดแล้ว ข้าวเหนียวครับ เหนียวสมชื่ออีหลี โอ้ย เนาะ เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวพ่อฉีกให้ครับ หมดแล้ว ที่ฉีกไว้หมดแล้ว หมดยังครับ หมดยังครับ โอ้ อ้ำ โอ้โห คำตาตีเลย โอเค คิว มากินข้าวครับ มาหม่ำได้แล้ว ดิปเปอร์กินแล้ว ดิปเปอร์กินแล้ว น้ำครับ เดี๋ยวเปิดน้ำกินเองนะลูก โอเคครับ กินครับ เหลือเยอะแยะลูก เหลือเยอะแยะครับ กินเลยครับ กินเลยลูก โอเค ว่าเป็นไง ค่อยๆ กินลูก ค่อยๆ หยำครับ ไม่ติดคอนะลูกนะ ไม่ติดคอครับ ดิปเปอร์มีปัญหากับการหยำข้าวจักหน่อย ใส่เสื้อสองตัวสามตัว อากาศหนาว แล้วเปิดพัดลมเสยตุ๋ยอยู่ กินข้าวครับ โอเค น้องคิว มาลูกมา อ้ายดิบกินแล้วลูก อ้ายกินแล้วเด้ อ้ายกินหลายเติบไปเด้ เดี๋ยวครับ พ่อจะฉีกให้นะลูกเนาะ โอเคนะ ครับ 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 ลูก โอเคเลย พ่อจะฉีกให้นะลูกเนาะ โอ้ย เก่งให้ โอเค ครับผม เดี๋ยวพ่อฉีกให้ลูก ครับ เดี๋ยวก่อนครับ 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ครับผม เดี๋ยวลูก เดี๋ยว ต้องเลือกชิ้นที่มันแสบๆ ก่อน ที่ไม่มีมันติดนะครับ เดี๋ยวก่อน พ่อฉีกให้ นั่นนะลูก ใส่ เอากับใส่เยอะๆ ใส่กับเยอะๆ ครับ พ่อฉีกให้ลูก โอเคครับ อ้ำ โอ้ย เก่งให้ กินข้าวเก่ง โอเค กินครับ กินครับ กินลูก โอเค โอ้ย อย่าไปจกจมูก จกหูดังได้เลยเนี่ย โอเคครับ นี่ครับ โอเค น้องคิวมา คิวมาครับ น้องคิวครับ เว้ย อันคนนี้กินกะเหรียญเว้ย เอาครับ เอาครับ อ้ำครับ อ้ำครับ โอ้ย เก่งมากเลย เว้ย มันนี่ติดมีแต่เหรียญนี่วันนี้ เอาดิปเปอร์ครับ เอายกหวยสดแล้ว โอ้ย ครับผม อร่อยไหม แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ แซ่บครับ
กระดาษ กระดาษ
แซ่บครับ แซ่บครับ โอ้
โอ้ย
ต้องใส่ภาษาฟังจักหน่อย ครับผม ครับผม เอา เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยวพอหาหม่องวางกล้องกันนะ เอ้ย กล้องวางยากให้เว้ยเนาะ ปั๊บ
ปั๊บ
ปั๊บ โอเค นี่ติดมันครับ ติดมันเยอะเกินไปพ่อก็ไม่ให้กินนะ อร่อยเลย เป็นไร เป็นหยังลูก โอ้ย คิวเบบี้เอ้ย ต้องฉีกกันหน่อยครับ เขาจะได้กระเพาะเขายังบ่ทันดีปานใด โอ้ นี่เลย โอ้ เข้ามาหน่อย โอเค โอเคครับ ดิปเปอร์กับอีคิวกินข้าวแล้วนะครับผม 4 นาทีแล้วนะ กินข้าวแล้วครับ โอเคครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ คิว ดิปเปอร์บ๊ายบายหน่อยลูก ดิปเปอร์บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายครับ โอ้ เก่งมากเลย เก่งให้ กินข้าวครับ กินหลายๆ เลยลูกเด้อ มาถ่ายคลิปครับ ถ่ายคลิปให้ดิปเปอร์ครับ โอเค ยกนิ้วหน่อย ยกนิ้วหน่อย นั่นแน่ โอเคครับ อุ้ย อุ้ย ตาย ลูกอ้วกแตก อุ้ย อ้วกแตกแล้ว อุ้ย ดมอีกอยู่ กินจนฮาก โอ้ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ มันเป็นเนื้อนี่ เอ้า จัมโบ้ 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 เร็วๆ เข้า จัมโบ้กินตัว เอ้า นั่น จัมโบ้กินเนื้อแล้ว จัมโบ้กินเนื้อแล้ว เออ คุณแม่เฮ็ดหยังล่ะ มา โอเคครับ โอ้ย อย่าดม เออ ฮากก็กิน แสดงว่าฝีมือแม่อร่อยใช่ไหม โอ้ อย่าฮ้อง อย่าฮ้อง อย่าฮ้องครับ อย่าบอกลูกเด้อ เออ โอเคครับ โอ้ เดี๋ยวยก ยก โอ้ แซ่บ คุณน่ะ ยกใส่เลยคุณ คุณน่ะ เอามาครับ เอามาครับ เดี๋ยวพ่อป้อนนะลูกหลาน เดี๋ยวมันมือเลอะ เดี๋ยวมันมือเลอะ ยามมื้อเช้าปล่อยกินเองครับ แต่ยามมื้อแลงต้องป้อน เออ เด็กน้อยใหญ่แล้ว เดี๋ยวพ่อป้อนนะลูกเนาะ หาหม่องตั้งกล้องดีๆ ก่อนดิเปิด เดี๋ยวก่อนลูก เอามา เอามา โอเค โอเค โอ้ย อย่าไปดมครับ อย่าไปดมครับ เอามา มา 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 อย่าเป็นไห้เลยเถอะ มาครับ มาครับ โอ้ย มาเลย อยากนำหมาได้เพื่อนนั่นก็ได้ อ่ะ ดิปเปอร์ครับ นี่ลูก อ่ะ เอาคำเล็กๆ อ้ำ ยังบ่ทันอิ่มเลย แต่ว่าฮากไปซื่อ เธอว่าสงสัยลงคอก่อนยังกลืนนั่นบ่ลูก ล่ะคือบ่อัน โอ้ย สว่าชิ้นเนื้อชิ้นใหญ่ เขามีหมากหญ้าครับ ลงสีมันเป่าบ่ออก กินต้องระวังนะ ข้าวเหนียว นี่ เม็ดหมากหญ้านะ ก็จะให้ลูกกินนี่ต้องเบิ่งอย่างดีครับ เอาคลิปเอาเก็บไว้ กินน้ำหมดให้คนละขวดนะครับ
อาบุ
สาธุครับ จะโบ้เลยลูก
อาบุ
โอ้ย บ่ได้ครับ มันจะโบ้ลูก
อาบุ
สาธุ เอาข้าวใส่ชิ้นเล็กๆ ข้าวใส่เล็กๆ กับใส่เยอะๆ ครับผม
อาบุ
ปิ้งหมู แม่เขามักเอง แม่เขามักแซ่บ เพราะไขมัน มันส่วนหน่อยนะ